คนปีฉลูเป็นคนดื้อยึดถือความคิดของตัวเองเป็นคนช่างคิดตรงไปตรงมาไม่ชอบเฟกและซื่อสัตย์ในความรู้สึกของตัวเองที่สุดมีนิสัยชัดเจนรักสงบรักคุณธรรมรู้ผิดชอบชั่วดีไม่ชอบสู้รบปรบมือกับใครถ้าไม่จำเป็นมักจะหลีกเลี่ยงการแข่งแย่งชิงดีใครจะเอาก็เอาไปฉันไม่เอาด้วยจบนะแต่ถ้าให้ทำอะไรทำหมดทำสุดเป็นคนจริงคนหนึ่งเลยแหละครับคนปีวัวเป็นคนที่รับฟังคนอื่นนะแต่ถ้าสิ่งไหนไม่ถูกต้องก็มักจะแย้งขึ้นทันทีเพราะมีความคิดเป็นของตัวเองเป็นคนที่มีน้ำใจนักกีฬาใครที่เก่งจริงๆคนปีวัวมักจะยอมรับนับถือและถ้าคนปีวัวยอมรับใครแล้วก็จะคอยปกป้องเขาเลยแหละถ้าได้ปักใจกับใครแล้วจะมีความเชื่อความยึดมั่นกับคนคนนั้นมากๆเลยแหละคนปีฉลูส่วนใหญ่รักใครรักจริงเกลียดใครเกลียดจริงเกลียดแล้วเกลียดเลยและจะตีตัวออกห่างทันทีเรื่องของสไตล์ของคนปีฉลูนะครับมักจะมีสไตล์เป็นของตัวเองไม่ชอบตามใครไม่ว่าจะเสื้อผ้าหน้าผมอยู่ที่ฉันชอบชอบยังไงจะแต่งแบบนั้นเลยครับแต่ก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงนึกถึงครอบครัวนึกถึงหน้าที่ความถูกต้องความเหมาะสมเป็นหลักและเพื่อความถูกต้องบางครั้งคนปีฉลูมักยอมฉีกยอมฝืนยอมขัดใจตัวเองเพื่อประโยชน์ส่วนรวมจึงเป็นคนที่ชอบเสียสละชัดเจนคนปีฉลูต่อให้เป็นคนเก่งแต่ก็ไม่ชอบเอาหน้าไม่ชอบเบียดเบียนใครและไม่ชอบสร้างภาพให้ตัวเองโดดเด่นเกินไปเพราะไม่ใช่คนหิวแสงในเรื่องหน้าที่การงานนะครับคนปีฉลูนั้นเป็นคนทำงานจริงจริงจังทุ่มเทเวลาทำงานก็มักทำงานหนักถึงหนักมากๆทุ่มเทรับผิดชอบงานได้ดีมากเป็นคนที่เก่งทำอะไรได้หลายอย่างชีวิตมักโดดเด่นในเส้นทางของการทำงานหนักอยู่เสมอไม่เหนื่อยบ้างเหรอทำงานแบบทุ่มเทเกินร้อยเลยเลยครับและถ้าได้เจ้านายดีจะถูกโปรโมทให้เจริญเติบโตในหน้าที่การงานแบบเด่นมากแต่ถ้าได้เจอเจ้านายไม่ดีเมื่อไหร่ก็จะถูกใช้เยี่ยงทาสไม่เห็นคุณค่าทั้งที่คนปีวัวทำงานหนักมากถึงมากที่สุดและทำงานจริงคนปีฉลูนะครับถ้ามีโอกาสที่ดีเข้ามาพยายามหางานหาเจ้านายที่ดีหาสังคมที่ดีเพื่อจะได้ไม่ถูกเอาเปรียบเพราะคุณเป็นบุคคลที่มีคุณภาพจำไว้นะครับ